أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. <clears throat> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين المبشرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال: مسألة 91 الصلاة في مساجد الأسواق. مسألة 91 الصلاة في مساجد الأسواق ก็คือการละหมาด การไม่ยังใน มัสยิดที่อยู่ในลาด ก็คือ มันไม่เชิงว่าเป็นมัสยิดก็คือที่ไม่ยัง นาที่อยู่ในลาด <coughs> ก็คือเราอาจจะได้ยิน หะดีษนาที่นบีบอกว่าอะไรเลยล่ะ แผ่นดินที่ นะดีที่สุดก็คือมัสยิด แผ่นดินที่ไม่ดีที่สุดก็คือตลาด มันมีหะดีษอยู่ ซึ่งที่นี่บางคนอาจจะเข้าใจว่านะตลาดเมื่อมันเป็นแผ่นดินที่ไม่ดีที่สุดไม่ยังได้มานะคำถามก็เกิดขึ้นแล้วที่นี่ <coughs> เอาเลยเขาบอกว่า จะยูซุศศอลาตุฟีมาซาญิดิลอัสวาก นะอนุญาตให้มายังในมัสยิด ในลาดในสถานที่ไม่ยังในลาดอาจจะเป็นศาลา นาลาหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะที่สามารถไม่ยังได้ ในลาดไม่ยังได้ นะแต่เดี๋ยวเขาอธิบายหะดีษนั้นฟูรอดาฮาน ฟูรอดาเอาญะมาอะเตนไม่ว่าจะไม่ยังคนเดียวหรือไม่ยังเป็นญะมาอะห์ได้หมด นะที่ทำกันเป็นญะมาอะห์ในตลาดก็ได้ ลิหะดีษอบีฮุไรเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุกอล กอลรอซูลุลลอฮ์ นะเพราะหะดีษของท่านอบูฮุไรเราะห์ที่รายงานมาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ศอลาตุรรจุลีฟีญะมา อะตินการละหมาดของชายคนหนึ่งนะผู้หญิงด้วย นะก็เรียกลิตตากลีบหมายถึงส่วนใหญ่ก็เลี้ยงผู้ชายแต่ครอบคลุมถึงผู้หญิงด้วย การละหมาดของคนคนหนึ่ง ฟีญะมาอะตินนะในญะมาอะห์ก็คือมันยังเป็นญะมาอะห์ ตุฎออะฟูอะลาศอลาติฮิฟีบัยติฮิ นะมันจะถูกข่าวทวีคูณตุฎออะฟูแปลว่าถูกคูณ นะคูณ2คูณ3ก็แล้วแต่ นะแล้วแต่ความโคโช มันจะมีผลบุญที่ทบทวี ไปกว่าการไม่ยั้งของคนคนหนึ่งฟีบัยติฮีในบ้านของเขา นะ ก็คือไม่ยั้งคนเดียว วะฟีซูกีฮีและในตลาดของเขา ก็คือไม่ยั้งคนเดียว คอมซันวะอิชรีนะฎิอฟันนะไปตั้ง25เท่าด้วยกัน นะถ้าไม่ยั้งคนเดียวได้100นะก็คูณ25ถ้าเป็นไม่ยั้งจะมานะ มันคือเขาเรียกมันคูณขึ้นไปเป็นเท่า25หรือ27เท่า วะอัมมามารอวาฮุลบัยฮะกียูนะส่วนหะดีษ ซึ่งรายงานโดยอิหม่ามบัยฮะกี นะซึ่งอิหม่ามบัยฮะกีได้รายงานไว้ในฟิสซุนัน อัลกุบรอ ในสุนันนะก็คือสุนนะอัลกุบรอ แกมีสุนันกุบรอและสุนันซุกรอเป็นหนังสือหะดีษ นะอันนี้หะดีษนี่อยู่ในสุนันกุบรอก็คือหะดีษของชาฟีอีส่วนใหญ่จะอยู่ในสุนันของอิหม่ามบัยฮะกีนี่แหละ นะรายงานว่าเพื่อหะดีษนั่นแหละ ว่าอันนะซาอิลันว่ามีผู้ถามคนหนึ่ง นะซึ่งเป็นผู้ชาย เขาไม่บอกว่าใคร นะก็หะดีษมุบฮัมหะดีษมุบฮัมก็คือเป็นหะดีษที่ มีคนคนหนึ่งในหะดีษไม่ได้ถูกระบุชื่อว่าชื่ออะไรลูกของใครอันก็หะดีษมุบฮัม หะดีษนี้เป็นหะดีษมุบฮัม ดังนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งซาอัลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ถามท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันชัรริลบิกออีนะจาก บิกอก็คือบุกอะห์บุกอะห์แปลว่าพื้นดินนะดินพื้นหนึ่ง บิกอชัรริลบิกอก็คือพื้นดินที่มันชั่วช้าที่สุด ถามว่าโอ้นบีนะดินตรงไหนล่ะที่มันชั่วที่สุดล่ะนบีตอบไม่ได้ ฟะลัมยะกุนอินดะฮูอินดันนบีอิลมุซาลิกะซาลิกะไอชัรริลบิกอ นะนบีไม่มีความรู้ ว่าดินตรงไหนที่มันชั่วที่เพื่อน ก็เลยนบีไม่ตอบอันก็เรียกว่าเป็น สุนนะหนึ่งการที่เราไม่รู้อะไรเราอย่าตอบอันนี้เราไม่รู้แต่ว่าตอบต่างๆที่ไม่รู้ก็เลยเขาเรียกญะฮีมุรักกับเจ้า นบีไม่ตอบเพราะนบีไม่รู้ จนกระทั่งฮัตตาจนกระทั่งญาอาญิบรีลุอะลัยฮิสสลาม จนกระทั่งญิบรีลลงมา พอนบีไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับฮุกมครับญิบรีลก็จะพาฮุกมเหล่านั้นมาบอก ฟะอัคบารอฮูอิบรีลก็เอามาบอกกับนบีถึงคำตอบเทมีต่อคำถามของชายผู้หนึ่งที่ถามนบีที่ผ่านไปเลยก็เดียว ญิบรีลตอบว่าเพื่อละอันนะค็อยรัลบิกออิ อัลมัซาญิดุ ญิบรีลบอกว่าแต่แท้จริงแล้ว พื้นดินแต่ดีแต่เพื่อนคือพื้นดินที่ยังมัสยิดอยู่ข้างบนนั่นแหละ นะดินของมัสยิดนั่นแหละดีแต่เพื่อน วะอันนะและก็ ตอบต่อไปแล้วว่าอันนะชัรลบิกออีอัลอัสวากุ และพื้นดินเทชัวเทเพื่อนก็คือพื้นดินที่เขาทำตลาดนั่นแหละพื้นดินที่เป็นตลาดนะ เราอาจจะเข้าใจ แบบเขาเรียกอัลมุตะบาดิรมินัลฟะฮมีหรือมินัลซิฮนีหมายถึงพอได้ฟังแล้วปั๊บเข้าใจปุ๊บนะเข้าใจ ทันด่วนว่าแสดงว่าตลาดเป็นสถานที่ที่ไม่ดีเลย ด้วยเพราะสัตว์ของมันหรือตัวของตลาดหรือไม่ อันคือเราอาจจะเข้าใจแบบนั้นก็เลยนักหะดีษนะพยายามอธิบายถึงเหตุผลที่ว่าใดตลาดมันไม่ดีไม่ใช่ว่าเพราะตัวตลาดไม่ใช่ นะฟะฮาซัลหะดีษหะดีษนี้นี่ลายักตะดีมันไม่ได้บ่งชี้ว่า วัศฟัลบิกออิบิชชัรริ มันไม่ได้บ่งบอกว่าวัศฟะการให้สิฟัต ของผืนดินตรงนั้น อัลบิกอก็คือบิกออุลอัสวาก การให้คุณลักษณะว่าตลาดเป็นผืนดินที่ไม่ดีบิชชัรรินะว่าเป็นผืนดินที่ชั่วช้าที่สุดนั้น มันไม่ได้บ่งบอกว่า ลายักตาดีวัศฟูนะวัศฟูเป็นฟาอิลอาดามะเป็นมัฟอูลมันไม่ได้บ่งบอกว่าอาดามะซิฮะติศศอลาติฟีฮาฟิลอัสวาก นะมันไม่ได้บ่งบอกว่า จะไม่ยังไม่ซอในตลาดไม่ใช่ก็คือหมายความว่า จริงแหละนบีบอกว่าพื้นดินเทชั่วช้าที่สุดคือพื้นดินตลาด แต่ไม่เสมอไปไม่ได้ลาซิมไม่ได้ เสมอไปว่าพื้นดินเทชัวนั่นจะไม่ยังไม่ซอไม่ใช่ นะเพราะเทไม่ยังไม่ซอคือเทมีนายิสนะไม่ใช่เทชัวชาไม่ใช่ เพราะว่าตลาดแต่มันได้ชัวชาเพราะมันมีเหตุผลมาเกี่ยวข้องไม่ได้ชัวชาเพราะตัวของตลาดไม่ใช่ มาเลยเหตุผลว่าสาเหตุอะไรลิอันนะฮาลิอันนัลอัสวากไอ้นี่เป็นเหตุผลแต่ว่าสาเหตุอะไรที่นบีบอกว่าตลาดเป็นสถานที่ที่ไม่ดี ลิอันนะฮาชัรรุนบินนิสบะติเพราะว่ามันชั่วตลาดนั้นมันไม่ดี เพราะบินนิสบะติเพราะสาเหตุอีลาอันนะฮาเพราะตลาดนั้นมะฮัลลุชชัยาตีนมะฮัลลุชชัยฏอนเพราะมันเป็นเทชัยฏอนอยู่มากมันไม่เหมือนกับมัสยิด นะห้องน้ำก็ชัยฏอนอยู่มากมัสยิดชัยฏอนไม่เคยยั่งพอเขาบังปั๊บเหมือนกันในหะดีษที่เราอ่านมาพอเขาบังอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรชัยฏอนจะเล่นทางจุกตูดเล่นไปฟังตดไปฟังเหมือนที่เราเคยอ่านกันไปก็เลยในมัสยิดชัยฏอนมันไม่ค่อยมาก แต่ในตลาดชัยฏอนมันมาก นะชัยฏอนมากเพราะอะไรล่ะเพราะในตลาดมีแต่คำด่าของพ่อค้าแม่ขาย นะเดินเล่สิ่งเดียวนะไม่ซื้อมั่งตัวนี่ฮะคำด่ามาเลยละอันคือเตของชัยฏอน นะมีแต่คำติชินนินตาของเมกาของเตโยเพลงข้างๆกันนั่งด่าเล้งนินตาคนนั้นไปฟังเล้งถึงคนนี้ไปฟังวางโลกาที่มาซื้อจังหวะที่โลกาไม่ซื้อถึงมันวางทีก็เลยมีการนินทากัน นะดังนั้นชัยฏอนมันจึงมาก นะอันสาเหตุที่เขาบอกว่าชัยฏอนเป็นเตของชัยฏอนที่ว่า นะอิหม่ามนาวีจึงบอกว่าเตสาเหตุแต่ว่าตลาดเป็นสถานที่ ไม่ดีนั่นเพราะว่ามันเป็นสถานที่กอชหมายถึงเขาขี้โชกันในตลาดนั่นแหละ นะขี้โชกิโลกันมั่งนะขี้โชคุณภาพกันมั่ง และก็เป็นสถานที่ของอัรริบาเป็นสถานที่ดอกเบี้ยมั่งเป็นสถานที่ การสาบานการขี้ฮอกมั่งนะ ทำไม่ร้อนสดๆร้อนๆนี่เชียงใหม่ของเหล็กว่าอันคือขี้ฮอกละ นั่นตลาดจึงมันเป็นสิ่งที่ร่วมทั้งหมดนะจึงมันเป็นสถานที่ที่ไม่ดี นะดังนั้นถ้าว่ามัสยิดนะมันมีอะไรแล้วนั้นก็มันไม่ได้ต่างอะไรกับตลาดนั่นแหละมากัน ก็กอลอิบนุลบัตตอลบอกว่าวะฮาซาที่กล่าวไปนี่ นะที่กล่าวไปก็เดี๋ยวนี้ อินนามาคอรจะอะลัลอักลับ ไอ้นั่นมันเป็นการพูดไปตามเนื้อปลาส่วนใหญ่ของสถานที่นั่นก็คือตลาดส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้นนบีจึงบอกมันเป็นสถานที่ที่ชั่วช้าที่สุด มัสยิดเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดเพราะส่วนใหญ่ของมัสยิดคือคนมายังคนมาทำอิบาดัตคนมานั้นกุรอาน ลิอันนัลมาซาญิดะยุซกะรฟีฮิสมุลลอฮ์เพราะมัสยิดนะอันนี้เป็นอิละในกับ ค็อยรุลบิกอเพราะมัสยิดเป็นสถานที่ที่เขา รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์กันมันจึงเป็นสถานที่ที่ดีเหลือที่สุดวัลอัสวากุ กัด กอลาบะอะลัยฮัลลักตุส่วนตลาดนั่นบางที่มันกอลาบะหมายถึงส่วนเยยมันจะมี มันจะถูกครอบงำไปด้วยอัลลักตูลักตูก็คือเสียงดังโวยวายของพ่อค้าแม่ขาย คนนั้นก็ขายลูกแบนคนนี้ก็ขายลูกเรียนโหกันไปโหกันมา วัลละฮูและก็ มีละฮุนก็คือสิ่งไร้สาระนะร้านเสื้อหากับเปิดเพลงนะเสื้อทหารของไอ้กันเดี๋ยวอัน <laughs> ก็ นะยังเพลงบางอะไรบางก็คือมันอัลลอฮูนะมันยังมากในตลาด วัลอิชติกอลุบิญัมอิลมานและก็คนก็ต่างก็สาละวนอยู่กับการรวบรวมทรัพย์สมบัติ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่ที่มันเป็นเรื่องแปลกก็คือวัตตะกาลูบุอะลัดดุนยานะเราแสวงหา ตะเกียกตะกายตะกาลุบแปลว่าตะเกียกตะกายนะมันก็อะไรเขาเรียกกายการกายของเล่นตะเกียกตะกายเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินสมบัติมินัลวัจฮิอัลมุบาฮิวะฆอยริฮิฆอยริลมุบาห์ไม่ว่าจะเป็นหนทางที่ถูกต้องหรือหนทางที่ไม่ถูกต้อง นะเราคิดแต่ที่หาเบียโดยไม่สนถึงความถูกต้องนะอาจจะขี้โชของมังขี้โชตากิโลมังใช้ ทุกเทคนิคเพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ นะ ก็เลยสถานที่ตลาดเป็นสถานที่นะไม่ดีเหมือนที่นบีว่าว่าอัมมาอิซาซุกิรัลลอฮุฟิสซูกี ฟะฮุวะมินอัฟฎอลิลอามาลซึ่งในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่ามันมีการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ในตลาดก็มันเป็นสถานที่ที่มีเกียรติขึ้นมันนั่นแหละเพราะเนื้อของงานนะเพราะเราที่บอกว่า ตลาดเป็นสถานที่ที่ไม่ดีเลยนั่นมันก็ไม่ถูกต้องมากันเพราะบรรดาซอฮาบะห์นะกี่คนกี่คนก็เป็นนักค้าขายนบีเองก็เป็นคนค้าขาย ในครั้งที่นบีมีอายุนะอะไรกี่ปีเลยล่ะเตป้าสินค้าของท่านหญิงคอดีญะห์ไปค้าขายที่เมืองชามก็ไปค้าขายในตลาด นะอบูบักรอุมัรอุสมานก็เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้ามุฮาญิรินอพยพจากมักกะฮ์นะไปยังมะดีนะห์ ก็ไม่มีเรือกสวนไรนะก็เลยต้องเข้าไปหาตลาดนะเพื่อที่จะค้าขาย นะเหมือนที่อับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะเศรษฐีของบรรดาซอฮาบะห์ นะไปปั๊บถึงก็ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะชื่ออะไรเลยนะจำไม่ได้ เจ้าอังซอรบอกว่าเอามาละนะฉันจะแบ่งทรัพย์สมบัติของฉันเรือกสวนไรนาให้แก่ทานครึ่ง นะอับดุลเราะห์มานบินเอาฟบอกว่านะไม่พรือ ดุลละนีอาลัสซูกนะท่านแค่บอกฉันว่าตลาดอยู่ตรงไหนแค่นั้นก็พอ นะไม่ต้องเอาทรัพย์สมบัตินะบอกว่าตลาดอยู่ไหนแค่นั้นแหละฉันจะไปหาริสกีเอง อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าตลาดนะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่สถานที่ที่มันจะ เขาเรียกว่าชั่วช้าในตัวของมันแต่เพราะมีเหตุผลนะ ดังนั้นการละหมาดในตลาดก็คือเป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้ ต่อไปมัสอะละตุอัสซานียะติวัลติสอีนฟิอลุลอีดัยนิฟิลมุศ็อลละกาลอัซซัรกะชีรอฮิมะฮุลลอฮ์อัลเอาลาฟิอลุลอีดัยนิฟิลมุศ็อลละกะซาลิกะกานะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุศ็อลลีบิฮิมฟีฮ์วะฮุวะมุศ็อลลัลลซีอะลาบาบิลมะดีนะติชชรกีวะฮุวะมุศ็อลลาอัลลซียูฎอฟิฮิ มะฮมัลุลฮาจ วะลัมยุศ็อลลิลอีดะ ฟิลมัสยิดอิลลามะรรตันลิอัจลิมะฏรินอะศอบะฮุมวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลา วะอะลัมุบิศศอวาบอัลลอฮุ
ไม่มีมหาลัย